พร้อมแล้ว
ใช่
กำแพงซ่า มาได้ไงโอ้เหลือเชื่อเมื่อกี้เห็นลีลาม้าดีก็ ม้าดี คุณผู้ชมว่าอาจจะชมไม่ทันนะครับไปชมภาพช้าลีลาม้าดีครับ
ขี่ม้าก้านกล้วยลอดรูกำแพงได้อย่างสวยสดงดงามจริงๆครับ คุณอุ้มแม่ตอนแรกจะดูตกใจครับ แต่พอเห็นกำแพงแล้วก็ตั้งสติครับ และก็สามารถที่จะพาตัวเองและม้าคู่ใจจ็อกกิ้ง
มาเร็ว
ผ่านลอดรูไปได้อย่างสวยสดงดงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เอเด
ทั้งท่วงท่าและใบหน้า perfect ขนาดนี้เอาคะแนนและหัวใจของเราไปเลย
โอ้โห น้องครับ ขาน้องอุ้มเป็นอะไรไหมเมื่อกี้พี่เห็นม้ามันดิด เยี่ยมเลยนะสรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงิน รอดนะครับรับไปสิบคะแนน กดดันนะสีน้ำเงินนำมาแล้วธรรมดามากครับแต่ก่อนอื่นที่พี่สุเทพจะออก ขอโทษนะครับ เออขอโทษนะครับ รู้จักไหมตอนเราเล่นของเด็กสมัยก่อน ที่เขาเรียกว่าเดินกะลาเดินกะลาเดินกะลาก่อนอื่นขอเชิญอุปกรณ์ก่อนกะลาขอเชิญพบกับกะลา เดี๋ยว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 ที่เอากะลาไม่ใช่ฝาชีเฮ้ยนี่มันโคนตะละกะลาแล้วเฮ้ย นี่แหละเดินกะลา อย่าลืมนะข้อแม้เดียวกันนะครับคือเมื่อกำแพงผ่านไปแล้วกะลาสองกะลานี้พร้อมกับพี่สุเทพจะต้องอยู่บนป่าห้ามตกน้ำไปเลยนะครับพร้อมไหมพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area มาดูกันว่าทีมสีแดงจะตีตื้นทีมสีน้ำเงินขึ้นมาได้หรือเปล่าพี่สุเทพพร้อมนะพร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
Oppa Gangnam style. Sexy lady.
ดูภาพ
<laughs> ตาย
พอเห็นกำแพงคุณสุเทพก็พยายามตั้งท่าครับจัดแจงท่าทางพร้อมเอากะลายักษ์ผ่านลอดรูกำแพงไปด้วยแต่ดูนะครับไม่รู้ว่ากะลามันใหญ่หรือขาพี่แกเปลี้ยไม่รู้ครับ
นานาโง่
ทำกำแพงหักออกมาดูแบบนี้พอจะมีคะแนนสังหาร สงสารอะไรบ้างไหมครับคุณกิฟต์
แม่คือ อันนี้เอาเราถามทีมสีน้ำเงินว่าน้องอุ้มรู้สึกยังไงกับท่าทางเมื่อกี้นี้
ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ทีมสีแดง
ซ้าย
ทีมสีแดง
เออมีท่าจบแบบนี้ <laughs> ชีต้าจบยังไง จบอย่างนี้
ยังได้ ยังติดอยู่ที่ขาพี่สุเทพแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
ขนาดนี้ได้ห้าคะแนนเองเหรอ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ใจเย็นๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในช่วงหน้า นะครับตอนนี้พักสักครู่